สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมาเก็บแตงไทยของเราไปทำน้ำกะทิแตงไทยแล้วนะคะ เราก็เลี้ยงดูฟูมฟักเข้ามาเป็นเวลาเกือบ2 เดือน ตอนนี้เราก็เก็บมาลูกโตๆผิวงามงาม เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในเขาว่าเป็นสีอะไรนะคะ อันนี้คือลูกเล็กค่ะ ได้มา2ลูกแล้วนะคะ เราก็จะไปเก็บดอกมะลิ ซ้อนของเราไม่มีค่ะปีนี้ เราก็จะเก็บดอกมะลิลาแทนนะคะ มะลิลาของเราก็หอมเหมือนกันค่ะ หอมมากๆด้วย เก็บได้พอสมควรเราก็ จะเอาเขากลับบ้านไป ล้างแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นไว้รอนะคะ ส่วนแตงไทยของเราเราก็จะไป ทำความสะอาดเขาค่ะ ผ่าออกมาก็จะเนื้อเนียนหอมละมุน ทีนี้เมล็ดเขาเราก็จะแคะออกมาแล้วเราก็จะไปตากแห้งไว้ทำพันธุ์ สำหรับปีหน้าต่อไปนะคะ เราไม่ทิ้งนะคะ เราก็จะแกะแล้วก็ใส่ชามอย่างนี้ล่ะค่ะ แล้วเราก็จะเอาไปตากแห้งนะคะ อันนี้มันไม่ใช่แตงไทยที่เราเคยปลูกนะคะ มันจะเป็นพันธุ์ที่ พี่สาวส่งมาให้จากเมืองไทยค่ะ เราก็จะหั่นเขาเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยค่ะ เราก็ได้มาพอสมควร ทีนี้เราก็จะเอาเขาไปเข้าตู้เย็นไว้รอนะคะ เราก็จะมาทำน้ำกะทิกันค่ะ น้ำกะทิของเราก็จะใส่หม้อตั้งไฟ อ่อนๆ แล้วก็ใส่เกลือไปนิดนึงให้เค็มปะแล่มปะแล่มนะคะ เราจะไม่ทำให้เขาเดือดปุดๆนะคะ เราแค่ทำให้เขาร้อนจัดแต่ไม่เดือดค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นน้ำตาลของเราค่ะ ใส่ใบเตยลงไปเลยค่ะ เพื่อความหอม หลังจากนั้นน้ำกะทิของเราเดือดแล้วเราก็จะเอา ดอกมะลิลาของเรามาใส่นะคะ ให้มีความหอมของดอกมะลิลา เราก็จะได้กะทิแตงไทยที่หอมๆเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าน่ากินแค่ไหนแค่น้ำกะทิก็น่ากินแล้วเนาะ ส่วนน้ำเชื่อมของเราก็พร้อมใช้งานค่ะ เราก็จะใส่กะทิลงไปเท่าที่เราต้องการเลยนะคะ ส่วนน้ำเชื่อมเราใช้แค่2ช้อนโต๊ะค่ะ เพื่อความอร่อย เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปเสิร์ฟ ชามใหญ่เป็นของฝรั่งนะคะ ชามเล็กเป็นของเราค่ะ มาทานด้วยกันนะคะทุกคน พร้อมแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ